5 เทคนิคใช้ DJI Osmo Pocket 3 ยังไงให้ภาพสวยขึ้น DJI Osmo Pocket 3 นะคะ ถือเป็นกล้องตัวหนึ่งที่แบบตัวดีตัวเด็ดตัวโดนตัวดังสุดๆ ถึงขนาดที่ว่าโซเอากันมาแล้ว แต่ว่าบางคนเนี่ยเขาซื้อไปเขาก็รู้สึกใช้ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ เพราะว่ามันถ่ายออกมาไม่ค่อยสวย หรือว่ายังปรับกล้องหรือว่าจูนกับกล้องเนี่ยยังไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ วันนี้เราก็เลยเอาเทคนิค trick ลับๆ มาบอกกัน ดูคลิปนี้จบแล้วเนี่ยสามารถใช้งานได้ง่ายใช้คล่องแน่นอน มาเริ่มกันที่อย่างแรกเลยนะคะทุกคนก็คือการเลือกโหมด Pro หลายคนที่ซื้อมาตอนเริ่มต้นเนี่ยเขาจะให้มาเป็นแบบโหมด auto ทั้งหมดเลยเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วอะเราสามารถที่จะเลือกโหมด Pro ได้โหมด Pro ตรงนี้เราก็เนี่ยบนหน้าจอตรงนี้ก็สไลด์ด้านข้างตรงนี้แล้วมันก็จะขึ้นมาเป็นโหมด Pro ตรงนี้ให้ซึ่งตอนนี้เราเปิดใช้โหมด Pro ไปแล้วเรียบร้อยซึ่งตอนแรกอะหน้าตามันก็จะเป็นแบบก็คือยังไม่ได้กดเปิดโหมด Pro ใดๆทั้งสิ้นก็คือเราก็แค่ไปเปิดตรงนี้แล้วมันก็จะเข้าโหมด Pro ให้ซึ่งโหมด Pro ตรงนี้เราก็สามารถที่จะเลือกปรับแบบเป็นโหมด M หรือว่า auto ได้ ถ้าเราเลือกเป็นโหมด M เราก็จะสามารถปรับ Speed Shutter แล้วก็ ISO เองได้ หรือถ้าเลือก auto มันก็จะแบบจัดการให้เราได้เลยอัตโนมัติที่เราไม่ต้องเลือกเอง แล้วก็นอกจากนั้นเรายังสามารถปรับ white balance เองได้ด้วย สีที่ออกมามันก็จะแบบไม่ติดส้มไม่ติดเหลืองหรืออะไรเงี้ย เราก็สามารถ หรือว่าเราอยากได้ติดๆอะไรเงี้ย เราก็สามารถเลือกสีเองได้เต็มที่ นอกจากนั้นเนี่ยมันยังมีโหมดอย่างอื่นเยอะแยะเลย ซึ่งมันก็จะมาต่อกันที่ข้อที่2 trick ที่ 2 ก็คือการใช้ D-Log 10 บิต ซึ่งเจ้าน้องตัวนี้เหมาะกับสายจริงจังสายที่แบบว่าอยากได้ภาพสวยๆ glam ๆเอาไปทำสีต่อเนาะซึ่งเจ้าน้องตัวนี้เขาก็สามารถบันทึกภาพด้วยโหมดสีที่เป็น D-Log ได้ถึง 10 บิตเลย ถ้าเราตัวเนี้ยตอนนี้เราใช้สีปกติอยู่เนาะ แล้วถ้าเรากดไปมันก็จะเป็นแบบนี้ก็อาจจะเห็นในกล้องว่าสีมันจะแบบซีดๆเทาๆติดเทาหม่นๆนิดนึงมันจริงๆอ่ะอย่าเพิ่งตกใจทุกคนมันสามารถที่จะเอาแบบไปเข้าโปรแกรมไปทำสีต่อไปเกลี่ยสีต่อให้มันสวยงามได้ ซึ่งพอเวลาเราเอาไปแต่งสีมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยภาพมันก็จะออกมาดูแพงสุดๆทุกคนก็ไปลองใช้กันได้นะโหมดนี้ แล้วก็เป็น trick เล็กๆอีกอย่างหนึ่งที่หลายคนอาจจะไม่ค่อยรู้การเลือก frame rate ให้ตรงกับงานที่เราต้องการนั่นเองซึ่งเราก็สามารถไปหาดูได้ว่า frame rate แบบไหนมันเหมาะกับงานประเภทแบบไหนเนาะสมมติอันนี้เราสมมติยกตัวอย่างให้อย่างเช่นแบบ frame rate 24อะไรเงี้ยอาจจะเหมาะกับหนังภาพยนตร์หรือเปล่าอะไรอย่างนี้หรือ frame rate ที่เราแบบถ่าย vlog กันทั่วไปอาจจะแบบได้ที่30 60อะไรประมาณนี้ถ้าเราเลือก frame rate ที่ตรงอะภาพมันก็จะออกมาสวยแบบฮะอย่างนี้เลยแบบงงเลยว่าเอ้ยแต่ก่อนนี้ฉันปรับ frame rate ผิดมาโดยตลอดเลยเนี่ยทุกคนก็ลองเลือก frame rate ให้เหมาะกับประเภทงานที่เราต้องใช้กันดูแล้วก็สำหรับสาวๆอย่างเราเนาะแน่นอนว่าต้องมีโหมด Beauty ซึ่งเจ้าโหมด Beauty ตัวเนี้ยทุกคนอาจจะงงว่าเฮ้ยทำไมมันใช้กับเจ้าตัวแบบไอเนี้ยมันใช้แบบปรับในกล้องไม่ได้เลยไม่เห็นใช้ได้เลยจริงๆอะโหมด Beauty มันจะต้องเชื่อมกับแอปในโทรศัพท์เราเนาะชื่อว่า DJI Memo ตรงนั้นเราก็สามารถปรับแต่งหน้าเราจะบีบหน้าจะเพิ่มสี จะทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยได้หมดเลยเหมือนแต่งใน Meitu อะตรงเนี้ยคือสามารถทำได้ไม่ต้องไปแต่งต่อที่ไหนจบได้ในกล้อง แล้วก็มาถึงตัวเด็ดตัวเด็ดตรงเนี้ยเป็นน่าจะเป็นพื้นฐานของเจ้ากล้องตัวนี้อยู่แหละ ไม่ต้องไปงมหาว่ามันใช้ตรงไหนมันอาจจะไม่ลับขนาดนั้น มันก็คือเจ้า Active Track 60 ซึ่งมันเป็นตัว tracking ของเจ้าตัว gimbal ของเจ้ากล้องตัวนี้อยู่แล้วเนาะซึ่งเรียกได้ว่ามันเป็นแบบฟีเจอร์เด็ดสุดๆของ DJI Osmo Pocket 3 เลยก็ว่าได้ มันจะตามเราอัตโนมัติเลย ไม่ว่าเราจะเดินจะวิ่งจะโพสท่าจะไปอยู่มุมซ้ายจะไปอยู่มุมขวาหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็คือสามารถเลือกให้มันแบบ tracking หน้าเราได้เนาะเนี่ยเราก็สามารถที่จะแบบถ่ายอย่างงี้ใช่เปล่าแล้วก็กด2ทีที่หน้าตัวเองมันก็จะแบบเฮ้ยมันก็จะหมุนอย่างงี้ไม่ว่าจะยังไงมันก็แบบปรับตามที่เราต้องการได้เลยอะไรเงี้ยเรียกได้ว่ามีกล้องตามติดเราทุกท่วงท่าที่เราขยับเหมือนแบบว่ามีตากล้องส่วนตัวเลย และสำหรับ Content Creator คนไหนเนาะที่อยากลง TikTok Reels IG หรือว่า Shorts YouTube อะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ต้องแบบไป crop ภาพไปตัดนู่นนี่นั่นทีหลัง เพราะว่าเจ้า Pocket 3 ตัวเนี้ยมันสามารถถ่ายเป็นแนวตั้งได้ด้วยเนี่ยมันก็คือสามารถปรับเป็นแนวตั้งได้ด้วย กดดำเนินการต่อก็คือสามารถเป็นแนวตั้งได้แล้วเนาะเราก็สามารถเข้าไปตั้งค่าได้แหละทุกคนว่าเราจะให้มันหมุนอัตโนมัติ หรือว่าให้มันเป็นแนวนอน ให้มันเป็นแนวตั้งแบบ fix ที่อันไหนอะไรเงี้ยก็ได้หมดเลย ซึ่งอันเนี้ยเราปรับเอาไว้ว่าเป็นหมุนอัตโนมัติเนาะก็คืออันนี้เป็นแนวตั้ง แต่ว่าการถ่ายแนวตั้งอะมันจะได้แค่ประมาณ 3K เนาะซึ่งภาพมันก็อาจจะออกมาแบบไม่ละเอียดไม่คมชัดเท่าไรอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยมีทริกลับๆสามารถทำได้ด้วยตัวเราเองเลย นั่นก็คือการถ่ายแบบเป็นแนวปกติแนวนี้แล้วก็เราก็เลือกที่จะถือกล้องอย่างงี้ได้เลยเหมือนเซลฟีอะไรอย่างงี้ซึ่งขนาดมันแบบมันเล็กกระทัดรัดน่ารักอยู่แล้วอะแล้วเราก็สามารถใช้โหมดแบบ tracking อะไรอย่างเงี้ยก็คือมันก็จะตามหน้าเราไปได้ปกติ ซึ่งการถ่ายด้วยทริกนี้เนาะมันก็จะทำให้เราได้ภาพที่มันคมชัดแบบระดับ 4K แต่ว่าก็ยังได้ภาพแนวตั้งแบบที่เราต้องการได้ด้วย และนี่ก็คือ 5 เทคนิคดีๆ ที่เราเอามาฝากที่จะทำให้ DJI Osmo Pocket 3 ไม่ใช่แค่กล้องจิ๋วธรรมดา แต่เป็นกล้องคอนเทนต์ที่ทำคุณภาพได้ดีสุดๆ ไปเลยค่ะ ถ้าใครมีทริคอื่นๆ แนะนำอีกก็สามารถคอมเมนต์มาแชร์กันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ช่อง FT Review ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย